สวัสดีครับ ผมบอยสามเหลี่ยมออโต้นะ วันนี้ผมบอกเลยว่าผมโคตรสุดครับพี่ มีที่ไหนไหมครับ ออกรถแถมเงินกลับบ้าน สามแสนหรือออกรถหนึ่งคัน แถมอีกหนึ่งคัน <laughs> อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Fortuner ทรี อาร์ ดี BlackTop Sigma โฟร์ นะครับบอกเลยว่านี่คือตัวท็อปของท็อปของท็อปที่สุดแล้วนะครับนะ ก็ถ้าเทียบราคาป้ายแดงก็อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนกว่า เอาง่ายๆเกือบล้านเก้านะครับ ป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านเก้านะ แต่ผมให้ขายแค่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทแค่นั้นเอง ก็ประหยัดมาประมาณเจ็ดแสนนะครับอู้เยอะนะ โอเคนะครับ กับรถตัวนี้นะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ก็ป้ายแดงนะครับ ดาวน์สี่แสนเกือบห้าแสนเลยผ่อนสองหมื่นนะ แต่ผมใช้เงินออกรถแค่สองบาท ผ่อนสองหมื่นนะครับนะสองหมื่นนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเอาเงินกลับบ้านสามแสนผ่อนเท่าไหร่ ก็ผ่อนประมาณสองหมื่นกว่าอยู่ดี เป็นไงครับ ป้ายแดงดาวน์สี่แสนห้าผ่อนสองหมื่นกว่า ผมเอาเงินกลับบ้านสามแสนยังผ่อนแค่สองหมื่นกว่าเหมือนกันนะครับก็ลองพิจารณาดูเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่โทรเข้ามา สิบ สายแรกเท่านั้นที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์เข้าไปที่ แอท พี โอ พี เค นะครับ ถ้าถูกใจเงื่อนไขนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้เงิน สามแสนเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าโคตรสุดนะ ก็ปกติตั้งไว้ประมาณล้านห้านะครับ ก็กระหน่ำ summer sale ได้ถึง สามแสนก็คือหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท เฉพาะในวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมนะ อ่ะเรามาดูในเรื่องของห้องเครื่องหน่อยครับว่ามันจะสวยหยดขนาดไหนครับ โอ้ย โอ้ยรถไม่มีตำหนิเลยนะ ไม่เคยมีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมานะครับ ดูครับฝากระโปรงเดิมรอยมาทุกจุดเดิมหมด อืมสุดยอดนะครับนะ โอเคครับผมนะ ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็รับประกันดูแลหลังการขายหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดที่ใด เราพร้อมไปดูแลทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากให้เราไปเซ็นถึงที่ เอารถไปส่งถึงที่นะครับ ก็เพียงแต่ว่ารถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มมานะครับผมนะ โอเคครับอ่ะตัวนี้ก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daylight Timing นะครับมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์แบบ B อ่ะ แอล อี ดี นะประมาณนี้แหละนะพูดเหมือนเจลินไม่ได้นะครับผมนะแม็กโรงงานครับโคตรสวยนะครับกระจกไฟเลี้ยวครับ สี two-tone นะ เป็นสีแบบมันเป็น black top อ่ะ ผมว่าสีขาว black top อ่ะเท่นะ มันมีตัวหนึ่งนะสีดำ black top อยู่ตรงนู้นนะ นู่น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 มีมีมีสองคันนะครับ ถ้าจะเอาก็จัดเลยแล้วตัวนั้นเถื่อนกว่าอีกนะ ตัวนี้ล้านสองนะ ตัวนั้นล้านสามแต่ตัวนั้นอ่ะอ่าเป็นสีดำ black top ตัวนั้นกู้กลับได้ล้านหกโคตรโหดนะครับผมนะ อ่ะโอเคครับ ในเรื่องของด้านหลังนี่ครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ขับสี่คือตัวนี้โคตรสวยพี่ เดี๋ยวผมให้ดู หล่อมากจริงๆ สีขาวนะ สวยสวยเชื่อผม โอ้โหพรมแดงนะครับ บอกแล้วนะครับ ถ้าพรมไม่แดงไม่มีแรงขี่ครับพี่นะ ตัวนี้ก็สวยตามท้องเรื่องครับ ทุกอย่างเดิมบาง ผู้สุดยอดสุดยอดนะครับ ก็คิดเอานะครับป้ายแดงดาวประมาณ สี่แสนกว่านะ เกือบห้าแสนผ่อนสองหมื่นนะ ผมให้พี่ดาวแค่สองบาท งวดประมาณสองหมื่นอ่ะ พี่ลองพิจารณาสองหมื่นเป๊ะเลยนะนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกัน แต่ถ้าพี่เอาเงินกลับบ้านสามแสนก็ผ่อนสองหมื่นกว่าอยู่ดีนะครับผมนะ ในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังนะก็ เบาะหนังดำแดงนะครับ สวยนะครับ แอร์หลังอยู่ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ตัวนี้ โอ้ มันจ้าเสียเหลือเกินนะครับ เฮ้ย ถือว่านั่งสบายนะจริงๆ อืม นั่งสบายนะ เฮ้ยเรื่องเดินทางไกลก็น่าจะโอเคนะครับ TRD Black Top เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องออปชันด้านหน้าหน่อยปะโอเคนะครับ ส่วนคันนี้พี่มา หุ้ยไมล์หกหมื่นเองนะ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับคันนี้ ไมล์หลักหมื่นอยู่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบ Kevlar ครับสวยลำโพง เจ บี แอล อยู่แล้วนะครับ ตัวการันตีของเขามาเลยตอนนี้กำลังยอดฮิตเลยนะ ตัวนี้ครับ มีขับสี่นะครับ โฟร์ไรนี่พี่ ปรับได้นะครับ สี่ high สี่ low นะครับผม โอเค ออปชั่นจะหนักจะเต็มอยู่แล้ว ถ้าอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกก็ Google มีครับผมนะ ตามนั้นครับ ผมก็มาเสนอเงื่อนไขพิเศษให้ลูกค้าคุณลูกค้านะครับ คันนี้ดาวห้าบาทผ่อน ห้าพัน กว่านะ อ่ะ นะครับ เป็นไง เน้นเรียวครับ วิดีโอผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น แบบจัดหนักจัดเต็ม ป้ายแดงล้านแปดเกือบล้านเก้าผมให้พี่ไปแค่ล้านสองแสนกว่าบาท ป้ายแดงพี่ไปออกถือเงินไปเกือบห้าแสนผ่อนสองหมื่นกว่า แต่มาหาผมนะ ใช้เงินแค่ ออกรถแค่บาทเดียวพอ ผ่อนไม่ถึงสองหมื่นอะ เป็นไง คิดโปรใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ <laughs> แต่ถ้าพี่เอาเงินกลับบ้านสามแสนอ่ะก็ผ่อนสองหมื่นกว่าเหมือนกับป้ายแดง เป็นไงพี่นะผมว่าผมสุดแล้วจริงๆนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือแอดไลน์เข้าที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ว่าสุดจัดเข้ามานะใหม่ไปเรื่อยนะครับ คิดไปหน้านะครับผมนะ ถ้าราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแบบต้องคำการนะ ดาวบาทเดียวงวดหมื่นกว่า เป็นไง ลงไปอีกแล้ว ลงไปอีกแล้วนะครับ ปิดวิดีโอเลยครับ ก่อนที่จะแจกนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ อย่างนี้ขอบคุณทุกคนมาก เลือกคุณภาพ เลือกคุณค่า เลือกผมครับ ป๊อปอายสามเหลี่ยมโต้ รับรองไม่ผิดหวังครับ